สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับจัดส่งนะครับคูโบต้า L3608 นะครับ อันนี้ลูกค้าจากอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับไปพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับใบมีดคันบนด้านหลังเป็นผานพรวนใหม่นาซ่านะครับ นะฮะราคาประหยัดคันนี้อยู่ประมาณ 280,000 บาทนะครับ สภาพสวยๆเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผมยางหลังใหม่นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ต้องการรถแทรกเตอร์มือสองก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2มาทาคอตำบลวังบัวนะครับ โทร 087-522-3883 นะครับโอเคครับสวัสดีครับ